ดาราอัคคีใน Extra Deck มีสักเกือบครบทุกชนิดเลยเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ก็มาต่อกันกับซีรีส์ดาราอัคคีนะครับซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่ภาษาอังกฤษชื่อว่า Fire Fist นั่นเองนะครับโดยผมได้ทำมอนสเตอร์ที่เป็นตัวธรรมดาไปแล้วนะครับซึ่งอันนั้นเป็น part แรกนะครับอันนี้คือจะเป็น part 2ซึ่งขอใช้คำว่ามอนสเตอร์ที่อยู่ใน Extra Deck ก็แล้วกันนะครับแต่อาจจะมีตัวพิธีกรรมด้วยนะครับผมเพราะว่ามันมีหลากสีจริงๆนะพวกที่แบบไม่ใช่มอนสเตอร์เอฟเฟกของพวกดาราอัคคีนะครับคือขาดแค่เพนดูลัมเลยนะครับที่ไม่มีนะแต่ว่ามีแบบพิธีกรรม Synchro Exceed รวมไปถึงลิงก์ด้วยอะไรเงี้ยก็มีความหลากหลายดีนะครับซึ่งถ้าเอาจากชนิดของการ์ดแล้วเนี่ยที่ผมเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้นะมีอยู่ทั้งหมด9ใบด้วยกันครับซึ่ง9ใบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่านับพื้นที่ของ Extra Deck แล้วก็น่าจะเต็ม Extra Deck ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราจัด deck ดาราอัคคีเหล่านี้นะและความน่าสนใจของมันก็คือว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยยังเป็นแค่ part 2นะเดี๋ยวจะมี part 3ซึ่งเป็นพวกระบำอัคคีนะครับการ์ดเวทมนต์กับดักเนาะพวกแบบมอนสเตอร์ใน Extra Deck ก็ยังมีการพูดถึงพวกระบำอัคคีอยู่บ้างอะไรบ้างคือจากที่ทำของ Monster Effect มาก็มีการพูดถึงพวกระบำอัคคีที่เป็นเวทมนต์กับดักค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็พอมาเป็น Extra Deck อย่างนี้แล้วยังมีการพูดถึงอีกผมก็เข้าใจว่าพวกระบำอัคคีน่าจะมีผลทั้งพวกแบบการใช้ในภาพรวมเนาะทั้ง Monster Effect แล้วก็ Monster ใน Extra Deck อย่างนี้เลยนะครับน่าสนใจมากๆเลยเนาะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันดีกว่าว่ามอนสเตอร์9ตัวจาก Extra Deck ของดาราอัคคีจะมีตัวอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าชื่อเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับอาจจะไม่ตรงกับชื่อภาษาอังกฤษที่ทุกคนเห็นบ้างนะเริ่มที่ตัวแรกนะครับขอไล่ไปตามประเภทนะครับผมเริ่มจากมอนสเตอร์ฟิวชั่นกันก่อนเลยครับตัวนี้มีชื่อว่าดาราอัคคีแห่งความมั่งคั่งฮาคุเทนโอครับดาราอัคคีแห่งความมั่งคั่งฮาคุเทนโอเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์เลเวล8พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 2,200 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์2ตัวในการอัญเชิญฟิวชั่นลงมานะครับซึ่งพวกมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ก็เป็นเจ้าพวกมอนสเตอร์ดาราอัคคีทั้งหลายที่เป็นตัวเอฟเฟกก็ได้ไงครับสบายๆเลยนะ เอฟเฟกของฮาคุเทนโอมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ โดยแต่ละเอฟเฟกนั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง เอฟเฟกที่1นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราจะสามารถมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่ง200 คูณจำนวนการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อระบำอัคคีบน field ของเราครับและเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับคือใน Battle Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเราสามารถส่งการ์ดเวทมนต์กับดัก1ใบที่ติดชื่อระบำอัคคีที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราเนี่ยลงสุสานไปได้นะครับเมื่อเราส่งไปแล้วเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย1ใบแล้วก็ทำลายทิ้งไปได้ด้วยครับการ์ดใบต่อไปดาราอัคคีผู้ปราดเปรื่องเอรันเซครับดาราอัคคีผู้ปราดเปรื่องเอรันเซเป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์เลเวล6พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับอัญเชิญพิธีกรรมได้ด้วยการใช้การ์ดเวทมนต์ที่มีชื่อว่าระบำอัคคีโดเมครับซึ่งระบำอัคคีโดเมไม่ใช่การ์ดเวทมนต์พิธีกรรมซะด้วยนะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะ <laughs> คือแบบพวกการ์ดระบำอัคคีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องซะเยอะอยู่แล้วครับผมไหนๆก็ไหนๆและเอามาสักใบหนึ่งแล้วให้ใช้อัญเชิญพิธีกรรมได้อะไรแบบนั้นไปเนาะเอฟเฟกของเอรันเซนะครับมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันครับโดยแต่ละเอฟเฟกนั้นสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่1นะครับนั่นก็คือเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บนมือของเรา 1 ตัวทิ้งลงสุสานไปนะครับหลังจากนั้นเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อระบำอัคคี1ใบจากใน deck หรือจากสุสานของเราเอาไปเซตบน field ได้เลยครับส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับคือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกของมอนสเตอร์นะครับผมเราจะสามารถเลือกการ์ดติดชื่อดาราอัคคีหรือระบำอัคคี1ใบที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรายกเว้นตัวของเอรันเซเองนะเอาการ์ดใบนั้นส่งลงสุสานไปและทำให้เอฟเฟกของมอนสเตอร์ที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้งานมานั้นไร้ผลได้ครับการ์ดใบต่อไปไดเมียวราชาอัคคีโฮชินครับผมไดเมียวราชาอัคคีโฮชินเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์เลเวล 6 พลังโจมตี 2,200 ป้องกัน 2,200 การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ที่เป็นธาตุไฟทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับโดยเอฟเฟกที่ 1 เลยคือถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ synchro ลงมาได้สำเร็จนะเราจะสามารถเอามอนสเตอร์เลเวล3 1 ตัวที่เป็นธาตุไฟจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับและเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับใน turn ที่การ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ synchro ลงมาได้เราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษที่เป็นตัวเลเวล5ขึ้นไปได้นะการ์ดใบต่อไปนายพลดาราอัคคีริชุนคิครับผมนายพลราชาอัคคีริชุนคิเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์เลเวล8พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 2,800 การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ธาตุไฟทำการ tuning กับมอนสเตอร์ติดชื่อดาราอัคคีที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปครับการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกอัญเชิญ synchro ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่ติดชื่อระบำอัคคี1ใบจากใน deck เอามาเซตลงบน field ของเราได้ครับและตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field พลังโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งจะลดลง 100 point คูณจำนวนการ์ดเวทมนต์กับดักที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราครับเอฟเฟกจะไม่ค่อยต่างจากพวกการ์ดมอนสเตอร์เอฟเฟกนะครับก็คือว่ามันเอาการ์ดจากใน deck มาเซตบน field ได้อย่างนี้แต่ว่าเอกลักษณ์ของเจ้าพวกมอนสเตอร์ใน Extra Deck เหล่านี้ก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเอาพวกระบำอัคคีมาใช้เป็นประโยชน์อีกทีนึงนะเนาะใช้แบบในการลดพลังโจมตีของศัตรูอย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะการ์ดใบต่อไปจักรพรรดิดาราอัคคีโจไลโอครับผมจักรพรรดิดาราอัคคีโจไลโอเป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์ rank 3พลังโจมตี 2,200 ป้องกัน 200 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ที่เป็นธาตุไฟเลเวล3 2 ตัวอัญเชิญ Xyz ลงมาครับเอฟเฟกของเจ้านี่นะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Xyz ออกจากการ์ดใบนี้ไปได้ 1 ใบนะครับหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ธาตุไฟที่อยู่ในสุสานของเรา 1 ตัวเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใน turn นั้นเราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรืออัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษเนี่ยตัวที่เป็นชื่อเดียวกับตัวที่เราเอาเพิ่มขึ้นไปบนมือเมื่อกี้นี้นะครับผมและตัวนั้นที่เอาขึ้นมาบนมือก็อัญเชิญยังไม่ได้ด้วยนะการ์ดใบต่อไปมหาราชันดาราอัคคีโซโกะครับผมมหาราชันดาราอัคคีโซโกะเป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์ rank 4พลังโจมตี 2,200 ป้องกัน 1,800 ครับ การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์เลเวล 4 2 ตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมานะเอฟเฟกของมันมีอยู่ 3 อย่างครับเอฟเฟกแรกคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบ Exceed ลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อระบำอัคคี1ใบเอามาเซตบน field ครับและเอฟเฟกที่ 2 คือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed จากการ์ดใบนี้ออกไปได้ 1 ใบ เมื่อเราถอดไปแล้วนะครับมอนสเตอร์เอฟเฟกที่อยู่บน field ณเวลานั้นยกเว้นตัวที่เป็นเผ่านักรบสัตว์นะเอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn เลยครับและเอฟเฟกที่ 3 ของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งจากบน field ไปสู่สุสานเมื่อไหร่เราสามารถเอาการ์ดเวทมนต์กับดัก 3 ใบที่ติดชื่อระบำอัคคีที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราส่งลงสู่สุสานไปได้นะครับเมื่อเราส่งลงสู่สุสานไปเสร็จแล้ว เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ 2 ตัวที่ต้องมีพลังโจมตีเท่ากันด้วยนะและเป็นตัวที่มีเลเวล 4 หรือต่ำกว่าครับเอามอนสเตอร์ 2 ตัวนั้นจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาตั้งป้องกันบน field ได้ครับการ์ดใบต่อไป ดาราอัคคีพลังคู่โคคันโชครับผมดาราอัคคีพลังคู่โคคันโชเป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์ rank 4พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 2,200 ครับการ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 4 2 ตัวที่ติดชื่อดาราอัคคีทำการ overlay แล้วก็อัญเชิญ Exceed ลงมานะครับโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของมัน 2 ใบออกไป แล้วก็เลือกการ์ดที่อยู่บน field ของเรานะครับโดยเป็นการ์ดดาราอัคคีก็ได้ หรือจะเป็นการ์ดระบำอัคคีก็ได้ เลือกรวมกันให้ได้ 2 ใบจากของเรานะ แล้วก็เลือกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับเลือกของอีกฝ่ายคือเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field หรือเลือกการ์ดในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ครับเลือกของอีกฝ่ายหนึ่งรวมให้ได้ 2 ใบด้วย เมื่อเลือกของเรา 2 ใบ เลือกของอีกฝ่าย 2 ใบเสร็จปุ๊บให้เราเอาการ์ดทั้งหมดนั้นที่เราเลือกเนี่ยกลับขึ้นไปบนมือของเจ้าของครับโดยเอฟเฟกต์นี้ของโคคันโชสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับการ์ดใบต่อไปเซียนดาราอัคคีวาชินจินครับผมเซียนดาราอัคคีวาชินจินเป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์ลิง2พลังโจมตี 1,700 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ 2 ตัวในการอัญเชิญลิงลงมานะครับเอฟเฟกของเจ้านี่นะครับคือมันสามารถอัญเชิญลงมาได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะและเอฟเฟกก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับส่วนเอฟเฟกที่ 1 ของมันนะครับคือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone ถ้าเราจะมีการใช้งานเอฟเฟกของมอนสเตอร์ติดชื่อดาราอัคคีนะการ์ดที่มีเงื่อนไขว่าต้องส่งการ์ดดาราอัคคีหรือส่งการ์ดระบำอัคคีลงสู่สุสานไปอย่างเงี้ยเราสามารถใช้งานเอฟเฟกเนี้ยโดยไม่ต้องส่งการ์ดจากบนมือหรือจากบน field ลงไปสู่สุสานได้เลยครับผมเป็นการประหยัดชั้นดีนั่นเองนะส่วนเอฟเฟกที่ 2 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อระบำอัคคีที่อยู่บน field หรืออยู่ในสุสานของเราเอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมาบนมือของเจ้าของ แล้วก็เอามอนสเตอร์ติดชื่อดาราอัคคีจากใน deck 1ตัวส่งลงสู่สุสานไปครับการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายนะครับใบนี้คือดาราอัคคีแห่งภูมิปัญญาโคซันจคุครับผมดาราอัคคีแห่งภูมิปัญญาโคซันจคุเป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์ลิง2พลังโจมตี 1,000 โดยการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ดาราอัคคี2ตัวในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะครับเอฟเฟกของมันก็มีอยู่ 2 อย่างครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือตราบใดที่ยังมีมอนสเตอร์ติดชื่อดาราอัคคียืนอยู่ที่ปลาย link marker ของการ์ดใบนี้ชี้ไปนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถเลือกโคซันจาคุเป็นเป้าโจมตีได้ ส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับคือเราสามารถส่งการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อระบำอัคคีที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราเนี่ยส่งลงสุสานไปได้ โดยส่งลงไปตอนที่การ์ดใบนี้มีการประกาศโจมตีนะหลังจากนั้นนะครับเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวครับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนั้นเนี่ยเราสามารถเอามาวางไว้ที่จุดที่ปลาย link marker ของการ์ดใบนี้ชี้ไปได้ ก็คือเอาการควบคุมมานั่นเองนะครับเอาการควบคุมนั้นมาจนกว่าจะจบ turn โดยที่ว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่เราเอามานั้นจะไม่สามารถใช้โจมตีได้นะครับเหมือนเป็นการเปิด field ของอีกฝ่ายหนึ่งให้โล่งแล้วเราก็จะได้โจมตีโดยตรงอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 9 มอนสเตอร์ดาราอัคคีชั้นสูงนะครับผมแหมชั้นสูงหรือเปล่านะเป็นพวกแบบว่าอยู่ใน Extra Deck นะครับก็มีหลากหลายดีนะและที่เยอะที่สุดก็เป็นมอนสเตอร์ Xyz ซะอย่างนั้นเลยนะครับที่เหลือก็จะมีประปรายอย่างที่ว่าไปนะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับซีรีส์เหล่านี้นะครับผมเคยเล่นกันหรือเปล่านะแล้วก็ Extra Deck พวกมันมีจุดเด่นจุดด้อยอะไร สามารถเอามาแชร์ได้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้สำหรับเจ้าตัวใน Extra Deck นะครับ part ที่ 3 ก็จะเป็นพวกเวทมนต์กับดักและจะได้รู้ว่าระบำอัคคีเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับผมก็รอติดตามกันนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ